นายสมรังสีอดีตผู้นำพรรคฝ่ายค้านกัมพูชานะครับได้ท้าแล้วก็ยุรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยให้พ่วงเกาะกูดขึ้นศาลโลกด้วยเลยนะฮะนอกเหนือจาก4พื้นที่ที่ประกาศไปก่อนหน้านี้แต่ก็แซะว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยอาจจะไม่กล้าฟ้องหรอกครับเพราะว่ามีความใกล้ชิดกับนักการเมืองไทยบางคนในขณะที่แม่ทัพภาคที่1ของไทยนะครับก็ลงตรวจความพร้อมรบเพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับอยู่กับผม Janlo Talks นะครับจากกรณีข้อพิพาทด้านพื้นที่ระหว่างไทยกัมพูชานะครับก่อนหน้านี้นายฮุนมาเน็ตนะฮะนายกของกัมพูชาก็ประกาศว่าเดี๋ยวจะนำ4พื้นที่เนี่ยขึ้นฟ้องศาลโลกนะฮะถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่เห็นด้วยก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ช่องบกหรือว่าสามเหลี่ยมมรกตที่กำลังเป็นปัญหากันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็3ปราสาทในจังหวัดสุรินทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดแล้วก็ปราสาทตาควายนะฮะและล่าสุดนะครับนายสมรังสีครับซึ่งเป็นอดีตผู้นำพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลี้ภัยการเมืองไปอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ได้โพสต์ Facebook นะฮะมายุรัฐบาลฮุนมาเน็ตนะครับบอกว่าถ้าเกิดจะเอา4พื้นที่นี้เนี่ยไปฟ้องต่อศาลโลกนะฮะให้พ่วงเกาะกูดขึ้นไปด้วยเลยนะฮะไปพร้อมๆกันเลยนะฮะพร้อมกับเสนอ3ข้อตกลงและสนธิสัญญานะครับในการนำไปประกอบการฟ้องร้องนะฮะอันแรกก็คือข้อตกลงสันติภาพปารีส 2534 นะครับก็จะพูดถึงอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาประเทศใดจะล่วงละเมิดไม่ได้อันที่2ก็คือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส 2450 นะครับซึ่งกัมพูชาเคยใช้ฟ้องไทยมาแล้ว2ครั้งนะฮะก็เป็นข้อตกลงที่ทำขึ้นตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเศสเนี่ย มาปกครองกัมพูชาอยู่นะครับก็จะพูดถึงเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชานะฮะแล้วก็ทางฝรั่งเศสเองเนี่ยได้มีการนำสำเนาต้นฉบับแผนที่นี้มอบให้กับฮุนเซนไว้เมื่อปี 2015 ครับ3ก็คืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล 2525 นะครับซึ่งก็จะพูดถึงสิทธิแล้วก็หน้าที่ของประเทศในเขตทะเลต่างๆนะฮะซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าทางกัมพูชาไม่น่าจะเอาสนธิสัญญานี้ไปประกอบการฟ้องร้องนะครับเพราะว่าเป็นประเทศเดียวในแถบนี้ที่ยังไม่ลงสัตยาบันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าร่วมเนี่ยก็จะเสียเปรียบครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนายสมรังสีก็ได้มีการโพสต์แซะรัฐบาลกัมพูชาที่นำโดยนายฮุนมาเน็ตแล้วก็สนับสนุนโดยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะฮะโดยบอกว่าไม่น่าจะนำเรื่องนี้ขึ้นศาลโลกหรอกนะครับเพราะว่ารัฐบาลกัมพูชาเองเนี่ยมีความใกล้ชิดแล้วก็สนิทสนมกับนักการเมืองไทยบางคนอยู่ครับ ส่วนการเตรียมความพร้อมของกองทัพไทยนะฮะนอกจากกองทัพภาคที่2ที่ต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ในช่วงนี้นะครับโดยแม่ทัพภาคที่2เองก็ได้รับกำลังใจจากคนไทยอย่างล้นหลามทางกองทัพภาคที่1ก็เตรียมความพร้อมเช่นกันนะครับโดยแม่ทัพภาคที่1เนี่ยได้ลงตรวจความพร้อมรบนะฮะของกำลังหน่วยเฉพาะกิจ3หน่วยด้วยกันนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมาพร้อมก็บอกว่าทางกองทัพภาคที่1เองก็พร้อมที่จะเสียสละนะครับแล้วก็ปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่หากได้รับมอบหมายจากกองทัพบกไทยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ